ตอนมาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวกันเถอะ
สิบสามสิงหาคมแล้วนะ จะทำทันจริงๆนะเหรอ การบ้านปิดเทอมหน้าร้อนน่ะยังไม่ได้แตะเลยสักหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับยังเหลืออีกตั้งสองอาทิตย์แน่
หืมแค่สองอาทิตย์ต่างหากล่ะ
เอ้ย เออ
แม่เห็นเราทำตัวแบบนี้ทุกปีสุดท้ายก็มาเร่งปั่นตาเหลือกในวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะ
เออ
โดราเอมอน
ครับครับครับ
คอยเฝ้าไว้ให้ดีๆนะ
ครับ
ฝากด้วยล่ะ
คือครับเอ้ย เออ
วันนี้ออกไปเล่นไม่ได้แล้วสิ
เฮ้ยแต่ว่าที่แม่พูดมันก็ถูกนะเริ่มลงมือทำการบ้านสักทีเถอะนะ
ว่าแต่ทำไมฉันถึงหัวไม่ดีเอาเลยนะ ถ้าหัวดีชิซุกะการบ้านแค่นี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแท้ๆเฮ้ยเฮ้ยจริงสิ โดราเอมอน
เอ้ยเออ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ รับรองทำการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนเสร็จรวดเร็วแน่นอนฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย
อะอะไรเหรอฮ่าฮ่า จะเอาหัวเอาตัวเองไปเปลี่ยนกับคนอื่นเหรอ
ใช่ก็เอาหัวฉันไปเปลี่ยนกับหัวของชิซุกะยังไงล่ะแล้วถ้าใช้หัวชิซุกะทำการบ้านแค่แป๊บเดียวมันก็เสร็จเรียบร้อย
เอ้ย
นี่มีของแบบนั้นบ้างหรือเปล่าล่ะ
เอ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยฮะของแบบนั้นน่ะ
ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มีสิ
นึกอยู่แล้วเชียวเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
มีเหรอ
เครื่องมันใหญ่อะนะเอาตรงนี้ละกันอ่ะเอานี่มาเริ่มเลย
โอ้โหโอ้ย
เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะ มาลองทดสอบดูก่อนนะเข้าไปในนั้นเลยสิเร็ว
เออเออเออ
อ่ะ อ่ะเปิดแล้ว
โอ้
เข้าไปเลย
น่ากลัว
เข้าไปสิเร็ว
เออเออเข้าแล้ว
ฮึบอ่ะ จะ ฮ่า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  ฮ่า ปิ้ง อืม อืม
เปลี่ยนหัวกันได้จริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เจ๋งมากเลยไหมล่ะ
ดีละถ้าฉันเปลี่ยนหัวกับชิซุกะเรื่องการบ้านก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เอ้ยแต่ว่าถ้าแม่เห็นแล้วแย่แน่เลยไปหลังภูเขาดีกว่า
เออโอเคโอเค
ชิซุกะจ๋า
อ้าวโนบิตะ
ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนะไปด้วยกันหน่อยได้ไหมล่ะ
ตอนนี้ฉันดูทีวีอยู่นะสิ
อย่าพูดอย่างนั้นนะขอเวลาแป๊บเดียวเองจริงๆ
อืมแล้วจะขอร้องอะไรอีกล่ะ
แค่ครั้งเดียวก็ยังดีอ่ะฉันอยากทำการบ้านแบบไม่ติดขัดบ้างอ่ะ
อ้าวงั้นก็ทำสิจ๊ะ
แหมมันก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่าฉันมันหัวไม่ดีเลยอะนะ
อย่าไปคิดแบบนั้นสิ
ชิซุกะน่ะหัวดีกว่าฉันตั้งเยอะ
จะไปถึงไหนกันเนี่ย
ตรงนั้นไงตรงนั้น
นี่นี่ทางนี้
เอ๊ะอันนี้นี่อะไรเหรอ
เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะน่ะ
ฮะ
<laughs>
ฉันอยากจะใช้เจ้าเครื่องเนี้ยเปลี่ยนหัวของตัวเองกับหัวของชิซุกะสักพักหนึ่งน่ะ
เปลี่ยนกับหัวของฉันงั้นเหรอโอ้ย โอ้ยไม่ไหวไปละ
อ้าวอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปสิชิซุกะอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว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 เออ
นึกว่าจะขออะไรซะอีก
เดี๋ยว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 ดิ
ขอร้องแล้วนะครับชิซุกะเออแค่เช้าวันพรุ่งนี้ก็พอแล้วอ่ะ
เออครั้งเดียวในชีวิตก็ยังดีช่วยทำให้ความปรารถนาของเด็กน้อยตาดำๆที่อยากจะมีหัวสมองอันชาญฉลาดเป็นจริงได้สักทีเถอะนะครับช่วยหน่อยเถอะครับ
ได้โปรดเถอะครับกรุณาเถอะนะครับ
ได้โปรดเถอะครับกรุณานะครับ
นี่ยังไงก็ไม่ใจอ่อน ฮะ อ้า อ้า
ปิ้งเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แล้วต้องรีบเปลี่ยนคืนนะ
อืมอืมอืม
ถ้าอย่างนั้นฉันไปดูทีวีต่อก่อนแล้วกันนะ
ขอบใจนะ ฮะทีนี้แหละฉันจะได้ทำการบ้านอย่างลื่นไหลด้วยหัวของชิซุกะสักทีหนึ่ง
จะ
เออ
อะ
เอ้ย
อ่ะเข้าใจแล้วละถ้าเปลี่ยนหัวแล้วไม่เปลี่ยนตัวด้วยก็ไม่มีความหมายอะดิ
โอ้โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่าอย่าอย่าไม่มีทางอย่าหรอกไม่มีทาง
ชิซุกะจ๋าขออีกทีขออีกทีขออีกทีนะ ชิซุกะโถเป็นแบบนี้ฉันไม่เอานะ
ชิซุกะนะคงจะไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเขาต้องกลับมาเปลี่ยนแน่เลย
เอ้
เออ
ย
เออเออ
อืม อืม อืมอะไรเหรอ
ฮะ เออคือว่าขอยืมขาหน่อยได้ไหมความฝันของฉันจะได้เป็นจริงนะทีอะด
เออิขาของชิซุกะเนี่ยนะ
เออเออเออก็ดูดิขาฉันน่ะมันสั้นเดี๋ยวจะตายไป
เออนั่นน่ะสิเนอะ
ถ้าได้เปลี่ยนเป็นขายาวๆฉันจะได้ออกไปวิ่งแถวๆนี้เพื่อสัมผัสกับความเร็วของตัวเองไงเล่ายังไงดีไหม ตึบตึบเจอ อึบ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว <laughs> สำเร็จแล้ว
โอ้ยเจ็บ
<laughs> นี่ดูสิดูสิดูสิเป็นไงเป็นไงเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะดีละถ้างั้นฉันขอไปวิ่งแถวนี้หน่อยนะไปเลยระวังเข้าที่วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วจังเลยเร็วจังเลยโอ้โหขายาววิ่งเร็วปุ๊บเลย
เอ้ยอะไรอะไรอะไรโดราเอมอนเหรอน่ะ
เย้
โดราเอมอน
อะอะไร
จริงๆเหรอเนี่ยวันนี้รู้สึกนายดูต่างจากเดิมนิดหน่อยนะเนี่ย
อะอะแม่นึกแล้วเชียวว่าต้องรู้พยายามไม่ให้สะดุดตาแล้วเชียวนะ
ฮะ ฮะ
แจ่มเจ๋งไม่เล่ายูฮ
ฮะ
ู
ฮะ เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะเหรอเนี่ยนะจริงเหรอ
อืมใช้เปลี่ยนชิ้นส่วนร่างกายกับคนอื่นได้น่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาแล้วนั่นแขนของใครกันเหรอ
แขนของชิซุกะน่ะ
อ๋องั้นขอร้องละเอามาสับเปลี่ยนกับแขนของฉันหน่อยนะ
เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออแม่อยากได้แขนที่เรียบเนียนกับนิ้วที่เรียวยาวแบบนี้จังเลยอะ
เอ้ย ไม่ได้หรอก
น่าแป๊บเดียวเองนะจะเป็นไรไปเล่า
แต่ฉันว่าทำแบบนั้นมันไม่ดีนะ
ฮะอะไรกันนะไม่ใช่แขนของตัวเองซะหน่อยยังจะงกอีกเหรอ
แต่ว่า
อะชึบนี่กด อ่าอ่า อ่า ว้าวชอบเป็นมือที่งดงามจริงๆเลยแหมมือที่เรียวสวยแบบนี้แหละที่เหมาะกับฉันที่สุดมือของศิลปินแท้ สุดยอดว้าวว้าวเย่เย่
แต่ว่าฉันไม่ชอบเลยมือป้อมๆแบบเนี้ย
งานฉันไปก่อนแล้วนะ
แล้วรีบมาคืนมานะ
จะโนบิตะจะซื้อในออกก็ต้องโดนอาจให้ความถึงแม้ว่าอาจจะ
ลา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 
ไอ้ซื้อในออก
อ้าใจแอนเป็นไงบ้างล่ะเห็นไหม
เฮ้ยมือแปลกๆนั้นแบบนั้นน่ะ
สวยใช่ไหมล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามือศิลปินล่ะ
เฮ้ยแล้วนี่นายทำได้ไงอ่ะ
ก็แปลว่าที่หลังภูเขาน่ะโนบิตะนานะทำได้ไปก่อนนะเพื่อน
อะ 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 โนบิตะฉันรู้เรื่องหมดแล้วล่ะอืม
หนุย ใจแอน
คือว่าฉันเคยแอบฝันไว้ว่าอยากจะมีหุ่น slender เพรียวลมกับเขาสักครั้งไม่เอาแบบพุงแบบนี้ไง
เออ เอ้ยแต่ว่านี่มันตัวของชิซุกะเขานะยุ้ย
ว่าไงนะหน่อยนะแกคนอื่นยืมได้แต่ฉันยืมไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอ้ย
โอ้เฮ้ยเพรียวบางเป็นหน้าท้องที่แบนราบจริงๆเลยไม่มีพุงโอ้โห สุดยอดตัวเบาๆเหมือนกลายร่างเป็นนกน้อยเลยเราเกือบจะบินได้ <laughs> ฮ่าฮ่า
ใจแอนแล้วต้องรีบเอามาคืนนะ ไม่งั้นชิซุกะต้องเอาเรื่องฉันแน่ๆเลยอะ
ดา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  ไม่ ดีจังบี้จังจ๋า ดูสิดูสิบี้จังจ๋าเห็นไหมดูขาขาขาอ่า อ้าวอ้าวอ้าวมิจังเออไม่ชอบขาแบบนี้เหรอยาวเรียวเลยนะเห็นมามิจัง
คุณคาเมโกโร่ค่ะ
เรียกผิดแล้วครับ แต่ว่าผมก็รักคุณนะครับ ผมรักคุณ
ถูกสุดๆลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขา
ฮ่าละครสนุกจริงๆเลย เอาละไปอาบน้ำดีกว่าเรา เอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ย
กลับมาแล้วโอ้ยของว่างเป็นซาลาเปาเหรอเนี่ยอ้าวทำไมไม่กินกันล่ะนิ่งเฉยทำไมถ้าอย่างนั้นขอฟาดหมดเลยก็แล้วกันนะ เอาละงำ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 อุ้ย กินไม่ไหวแล้วอยากกินอีกแต่มันแน่นท้องทำไมมันอิ่มเร็วๆวันนี้แปลกจังเลยโอ้ยตัวนี้เอง
เอ๋
ฮ่าจะเปลี่ยนคืนแล้วเหรอเพิ่งแป๊บเดียวเองนะ
โนบิตะ
เอาขาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่าจะเริ่มเปลี่ยนของใครก่อนดีอะ
ก็ต้อง
ก็ต้อง
ต้อง
ฉัน
ฉันแน
ฉันสิ
สิ่ แต่ว่าฉันพอใจกับแบบนี้นะ
ไม่ได้นะเอาแขนฉันคืนมาเลย
แหมขอยืมนิดเดียวยังไม่ได้เหรอ
เอามือของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะจะได้กินซาลาเปาเต็มที่ไม่งั้นกินได้ไม่กี่ลูกเองอิ่มแล้ว
เอ้ยเออ ฮะ เอ้ยถ้าไม่มีขาสั้นๆคู่เนี้ยฉันก็โดนมิจังเกลียดเอาอะดิ
โดราเอมอนรีบคืนขามาให้ฉันที
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาคืนมา
สิขาฉันนะเอาขาฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่ะ เอ้ยเอามาตัวฉันมา
เอามาเอาคืนมา
โอ้ย
เอ้ยไม่ยอมนี่
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
เฮ้ย ทีนี้จะได้กินซาลาเปาให้เต็มที่อย่างที่ต้องการ
อ๋อเสียดายจัง
อะไรกันเนี่ยโดราเอมอนฉันไม่ยอมนะแบบนี้ตัวเตี้ยอย่างนี้ไม่ชอบ
เออเอ้ย เฮ้ย อุ้ยตายแล้วเฮ้ยมันผิดพลาดตรงข้อไหนกันเนี่ยเหรอ
ทำให้เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เลยนะแบบนี้ฉันจะกลับบ้านได้ยังไงกันเล่า
เอ้ย ว้าว เออคือน่ารักดีออกนะ
ไม่น่ารักเลยอะ
แต่ว่าฉันอยากจะอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งอะนะ
อืมนี่โอ้ยไม่เอา
ใช่ที่ไหนเล่า ข้อนั้นน่ะต้องทำแบบนี้เข้าใจหรือยัง
แหมเริ่มทำตอนนี้ก็น่าจะเสร็จทันเวลาแล้วนะ
โดเรมอนอย่าเอาแต่ดูมาช่วยกันหน่อยสิ
จะขยครับครับครับ ครับแม่
ไม่